สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ พามาชมบ้านทาวน์โฮมในย่านบางพลีกันนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าพฤกษาวิลล์วงแหวนอ่อนนุชค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการทำเลดีเลยล่ะค่ะ เพราะคุณสามารถเดินทางได้สะดวกสบายบนถนนหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนอ่อนนุชค่ะ ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกอยู่ใกล้กับทางด่วนบางนา และแอร์พอร์ตเรลลิงก์ด้วยนะคะ และห้อมล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว โครงการอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าเมกาบางนา อีเกีย เทสโก้โลตัส บิ๊กซีค่ะ ใกล้กับโรงพยาบาลสิรินธร โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 และโรงพยาบาลปิยมินทร์ค่ะ ฟังแบบนี้กันแล้วนะคะ เรียกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นที่อยู่อาศัยมากๆ แต่ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะว่าภายในโครงการเองค่ะ เขายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ.เข้าออกนะคะ ผ่านทางคีย์การ์ด Access และกล้อง CCTV ที่ดูแลความปลอดภัยของลูกบ้านอย่างเข้มงวดเลยทีเดียวค่ะ ด้านในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ทั้งสวนสาธารณะค่ะ คลับเฮาส์ฟิตเนสนะคะ ที่ให้ลูกบ้านมาใช้บริการกัน และตัวบ้านเองค่ะ กับบ้านทาวน์โฮมออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นเซนเซนค่ะ ดีไซน์เรียบสงบโปร่งโล่งรับมุมมองธรรมชาตินะคะ ฟังแบบนี้แล้วพร้อมที่จะไปรับชมบ้านด้านในหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ยิ้มอยู่ที่บ้านเลขที่ 997/273 เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ สามารถจอดรถด้านหน้าบ้านได้ 1 คันค่ะ สำหรับขนาดพื้นที่นะคะอยู่ที่ 18.7 ตารางวาค่ะ บริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชมยังสามารถที่จะตั้งโต๊ะนะคะ รับประทานอาหารหรือว่าเป็นมุมรับแขกมุมพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านกันดีกว่ามาเลยค่ะ เดินเข้ามานะคะ คุณจะพบกับบริเวณห้องโถงขนาดกว้างค่ะ พื้นที่นี้เหมาะกับการใช้เป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ สามารถวางโซฟาตัว L หรือว่าโซฟาเบดได้เลยละค่ะ อีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็สามารถที่จะวางเป็นชั้นวางทีวี แล้วก็ทีวีได้ค่ะสำหรับท่านไหนอยากได้พื้นที่นะคะกว้างๆก็เลือกเป็นทีวีติดผนังได้เลยค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้าน พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่สำหรับห้องรับประทานอาหาร ตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร 4 ท่านถึง 6 ท่านได้แบบสบายๆ ยังมีพื้นที่เดินเหลือๆเลยค่ะ บริเวณชั้น 1 ค่ะ เขาได้มีการ built-in เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการกั้นห้องเป็นห้องอเนกประสงค์ พร้อมกับกระจกนะคะ รอบห้องเลยล่ะค่ะ ห้องนี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ กับห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่น หรือสำหรับบ้านไหนค่ะ ที่มีน้องหมาน้องแมว ก็สามารถใช้เป็นห้องสำหรับสัตว์เลี้ยงได้เช่นกันค่ะบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีการต่อเติมเพิ่มนะคะ ทั้งการต่อเติมนะคะ หลังคา และก็เทพื้นกระเบื้องนะคะ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ บริเวณนี้ built-in เคาน์เตอร์ครัว มีเคาน์เตอร์ท็อปนะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของไว้นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหาร ใช้เป็นห้องครัวไทยได้เลยค่ะ และยังมี area เหลือ ให้คุณทำเป็นลานซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ มีสุขภัณฑ์คุณผู้ชมสามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้น 1 ได้นะคะ มีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันที่บริเวณชั้นต่อไปตามมาที่ชั้น 2 เลยค่ะ บริเวณชั้น 2 ค่ะ มีทั้งหมดเนี่ย3ห้องนอน 1 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ ห้องนอนแรกพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเลยล่ะค่ะ เข้ามาจากประตูบริเวณทางด้านขวามือค่ะ เขาได้ออกแบบมานะคะ ไว้สำหรับให้คุณผู้ชมเนี่ย built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ กับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลย หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นอีกหนึ่งมุมโต๊ะทำงานได้เหมือนกันค่ะนะคะ ภายในบริเวณห้องวางเตียง king size เพิ่มเติมนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเลือกนะคะเป็นโซฟาอีกหนึ่งมุมก็ได้เช่นกันค่ะ ความพิเศษก็คือมีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ สามารถเชื่อมไปยังระเบียงด้านหน้าของตัวบ้าน ไว้สำหรับการเปิดรับลมชมวิวด้านหน้า ระบายอากาศรับลมธรรมชาติได้ดีเลยค่ะ และสำหรับห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ อยู่ด้านหลังของตัวบ้าน มีขนาดเท่ากันนะคะ ทั้ง 2 ห้องนี้ใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิก วางเตียง 5-6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยละค่ะสำหรับบ้านไหนอยากจะเลือก 1 ห้องไว้สำหรับนะคะห้อง Walk-in Closet ก็ได้นะ ใช้เป็น 1 ห้องพระก็ได้ 1 ห้องทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ และทั้ง 2 ห้องมีหน้าต่างนะคะ ระบายอากาศเปิดรับลมชมวิวได้ดีค่ะ บริเวณชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ มีห้องอาบน้ำแยก กั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษาวิลล์ วงแหวนอ่อนนุช เริ่มจากถนนหน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง ขับตรงไปประมาณ 240 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้าย ขับตรงตามทางประมาณ 2.4 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายบนถนนสุขาภิบาล 2 ขับตามทางบนถนน 3901 ประมาณ 4 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกาญจนาภิเษก 39 ขับตรงตามทางอีกประมาณ 1.3 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และสำหรับท่านไหนค่ะสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ในโครงการพฤกษาวิวค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือจะนัดเข้ามาชมสถานที่จริงกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราก็ได้นะคะ มีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยล่ะค่ะ สามารถทักเข้ามาได้เลยทั้ง 2 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันอีกหลายที่เลยนะคะ ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและก็ต่างจังหวัดค่ะสำหรับท่านไหนที่มีทำเลในใจก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเราได้ค่ะนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แต่สำหรับ EP นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้วค่ะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วล่ะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ